คุณกำลังฟัง ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ episode นี้จะ กลับมาในออฟฟิศอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> กลับมาในออฟฟิศคือจะพูดถึงเรื่องราวในออฟฟิศครับพอดีไปเห็นบทความจาก Techsauce นะเขาอ้างอิงจาก รายงานของ McKinsey ครับว่าเขามีการ categorize หรือว่าการแบ่งพนักงานที่เราพบเจอได้ในบริษัทเป็น 6 แบบนะฮะ และทาง Techsauce เองเขาก็แนะนำไว้ด้วยว่าควรจะทำยังไงเมื่อเราเจอพนักงานแต่ละประเภทนะครับ ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ดีก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะฮะ โดย 6 ประเภทนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ประเภทแรกเลยเนี่ยเรียกว่า the quitters นะครับ quit นะครับ quit เลิกครับ the quitter เนี่ยเป็นพนักงานที่ ไม่ happy นะครับ ไม่ motivate นะฮะ ไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีความสุขในการทำงานนะซึ่ง ถ้าเรา ยังจำเป็นที่จะต้อง มีเขาไว้อยู่นะครับ หรือเราอยากจะให้เขาเปลี่ยนนะฮะ สิ่งที่บริษัทควรทำก็คือคอยหาวิธี motivate เขานะครับ ซึ่งมันก็ต้องไป survey หรือว่าไปรู้มาก่อนว่าอะไรที่จะ motivate เขานะครับ ก็อาจจะต้องทำพวก engagement survey หรืออะไรต่างๆ แล้วดูว่าผลออกมาเป็นยังไงนะ แล้วก็หา action plan ที่ไปตอบโจทย์ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ survey นะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกถูกกระตุ้นนะครับ ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง แล้วก็อาจจะมีความสุขมากขึ้น ไม่มากก็น้อยในที่ทำงานเดิมนี่แหละนะฮะ อันนี้เรียกว่า the quitter นะครับ พนักงานประเภทที่ 2 ครับ เรียกว่า disruptor นะครับ disruptors พนักงานกลุ่มนี้เนี่ย จะแสดงออกในสิ่งที่ไม่ควรจะแสดงออกที่เราไม่ได้คาดหวังนะครับ จะเรียก toxic ก็ได้นะ disruptor เนี่ยนะ คือเขาอาจจะเกิดจากความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบางอย่าง จากที่เขาไปเปรียบเทียบระหว่างเขากับอีกคนนึงนะ เช่น เขารู้สึกว่าอีกคนนึงเนี่ย ทำงานก็ไม่ต่างจากเขา แต่ว่า ได้รับการโปรโมท ได้รับการชื่นชมนะ หรือว่าได้รับการ พูดถึง มากกว่า อะไรแบบเนี้ย มันก็จะส่งผลกลับมาให้คนเนี้ย ให้ disruptor เนี่ย ไม่อยากทำงาน นะครับ ไม่ทำไม่ทำงาน เพราะว่าทำไปก็สู้เพื่อนไม่ได้ อะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ย บริษัทควรจะต้องมีความชัดเจนนะครับ ในการที่ จะไม่ให้คนเนี่ยคิดไปเอง ว่าทำไมคนนั้นถึงต่างจากคนนี้ ทำไมเราถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ในขณะที่อีกคนนึงอีกหน่วยงานนึงไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะสร้าง value added ให้กับ disruptor นะฮะ พยายามให้เขารู้สึกว่า บริษัทยังเห็นคุณค่าของเขา แล้วก็ยังอยากให้เขาผลิตผลงานออกมาอยู่นะครับ เขาจะได้กลับมาในร่องในรอย แล้วก็ ทำงานต่อได้นะครับ พนักงานประเภทที่ 3 ครับเขาเรียกว่า mildly disengaged นะครับ mildly disengaged เนี่ยคือ คนที่แบบเหมือนหมดไฟนะไม่มีความกระตือรือร้นนะครับ เบื่อ นะทำงานก็ทำไปวันๆเช้าชามเย็นชามเขาเรียกอย่างนั้นนะ คนแบบนี้ครับเราควร ให้เขาสามารถที่จะ manage ตัวเขาได้ นะครับ สามารถที่จะให้เขา flexi มากขึ้น คือบางทีความเบื่อความไม่กระตือรือร้นนี่มันอาจจะเกิดจากการที่เขา เรียกว่าอะไรอะ รับคำสั่งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำแบบ ไม่ได้มีโอกาสหรือไอเดียในการพลิกแพลงหรือว่าหาแนวทางในของตัวเองในการทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ครับ พยายามยืดหยุ่นให้เขาหน่อย เขาจะได้รู้สึกว่า เขาสามารถจะแสดงออก สามารถบริหารเวลา หรือสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ในเวลาที่เขา plan ได้เองนะครับแล้วเราค่อยไปโฟกัสที่ result อีกทีหนึ่ง เขาอาจจะรู้สึกสนุกมากขึ้นกับงาน แล้วก็โฟกัสมากขึ้น แล้วก็อาจจะ กระตือรือร้นมากขึ้นนะ เพราะเขาได้ทำงานอย่างที่เขาตั้งใจ ในวิธีการที่เขาตั้งใจเนาะโอเค ถัดมานะครับ ประเภทที่ 4 เราเรียกว่า double dipper นะ double dippers นะครับ double dippers double dippers เนี่ยจริงๆ ถ้าจะให้ความหมายมันอาจจะแปลว่าคนที่ทำงานมากกว่าหนึ่งงานนะ อาจจะมี second job หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ใน บริบทนี้นะเรากำลังหมายถึงคนที่ ทำหลายอย่างในบริษัทเดียวนี่แหละนะครับ เป็น multi function หรือว่าจะเป็น คนที่แบบมีบทบาทหน้าที่ไม่ชัดเจน หรือเป็นคนที่ชอบช่วยคนอื่นนะฮะ เขาก็จะมีความหลากหลายในบทบาทหน้าที่นะฮะ คือมันอาจจะจากไม่เคลียร์ก็ได้นะ ฮะ แล้วพอมันไม่เคลียร์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีความสับสนว่า ฉันต้องทำอะไรในหนึ่งวัน เพราะงั้น ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยอาจจะลดลงนะเพราะว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาควรจะทำอันซ้ายก่อน อันขวาก่อนทำงานนั่นก่อนหรืองานนี้ก่อน กลุ่มนี้ครับจริงๆแล้วเขาทำหลายอย่างนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเขามีศักยภาพนะคือจริงๆแล้วเขาทำได้แหละ เขาแค่งงงวยเฉยๆนะฮะเพราะงั้นจริงๆแล้วไอ้งานทั้งหมดเนี่ยเราไม่ต้องไปลดเขาก็ได้นะแต่แค่เคลียร์ให้เขาชัดเจนว่านี่คือกรอบในการทำงานของคุณ นะครับแล้วเราก็จะให้ค่าตอบแทนตามกรอบที่คุณได้รับมอบหมายนี่แหละนะเพราะถ้าบทบาทชัดเจน เขาทำได้นะครับแล้วก็เพิ่มค่าตอบแทนหรือว่า recognize เขานะครับอย่างเหมาะสมเนี่ย เขาเองเนี่ยก็จะสามารถทำงานที่เขา handle อยู่แล้วเนี่ยได้ดีกว่าเดิม นะเพราะงั้น สำคัญคือต้องชัดเจนนะครับแล้วก็มองว่าถ้าคุณสามารถทำงานที่คุณกำลัง จะช่วยทำหรือว่าตรงนี้อยู่ได้เนี่ยนะคุณอาจจะมีโอกาสในการเติบโตได้รวดเร็วก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็เป็นความท้าทายไป ซึ่งเขาก็จะ เคลียร์มากขึ้นนะครับอันนี้คือ double dippers นะครับที่เจอในที่ทำงานเนาะ ประเภทที่ 5 ครับ reliable and committed นะฮะ reliable and committed เนี่ยอันเนี้ย เขาโอเคกับงานแหละนะไม่ต้องไปคอยควบคุมเขา เพราะเขาจะสามารถทำในสิ่งที่เรามอบหมายหรือสิ่งที่เขา commit ไว้สัญญาไว้ว่าจะทำด้วยตัวเขาเองได้ นะฮะเพราะงั้น ถ้าเรามีพนักงานแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาเยอะปล่อยให้เขาทำ นะฮะปล่อยให้เขารับผิดชอบไปนะแล้วเราอ่ะคอย support เมื่อถึงจุดที่เขามีคำถาม ถึงจุดที่เขาอาจจะไม่สามารถไปถึงได้เช่นมันจะต้องไปเจอกับผู้บริหารระดับสูง หรือว่าไปเจอกับคนที่เขาอาจจะไม่มี authorize หรือ authority by position ของเขาอ่ะนะครับ บริษัทหรือหัวหน้างาน ก็สามารถจะเข้าไป support ได้ตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะการแบบเหมือนให้อำนาจให้โอกาสนะครับในการที่เขาจะ manage สิ่งที่เขารับผิดชอบได้ ซึ่งคนเหล่านี้เขายินดีจะทำอยู่แล้ว นะ เราสามารถคาดหวังผลลัพธ์จากเขาได้ไม่ต้องไปจำจี้จำไชมากนะอันนี้เรียกว่า reliable and committed แม้ฟังดูน่าจะมี อันนี้เยอะๆนะน่าจะดีนะครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายนะฮะ the thriving stars นะครับ thriving stars เนี่ยคือพนักงานที่ มีผลงานดีเด่น นะครับมีพฤติกรรมที่ดี นะ ยินดีที่จะรับงานเยอะๆ เพราะเขามี passion แล้วก็ มี purpose ที่ชัดเจนในการเติบโตนะครับ เพราะงั้นอันนี้ง่ายเลย ถ้า เขาแบบมีความกระตือรือร้นนะฮะมีความรู้ความสามารถนะ อันนี้ส่งได้เต็มที่เลยนะครับ มอบหมายแล้วก็คอยดูอยู่ห่างๆนะแต่คอยดูปริมาณงานด้วยเพราะบางที คนแบบนี้ก็จะไฟลุกเนาะแล้วก็จะรับงานมาแบบท่วมตัวโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ พยายามดูแลเขาและพยายามแบบ จะบอกว่าเพลาๆก็ได้นะ คือบางทีเขาเองก็ ทำงานหามรุ่งหามค่ำทิ้งลูกทิ้งเมียอะไรเงี้ย ก็ควรจะต้องคอย หาโอกาสให้เขาแบบได้บริหารชีวิตทั้งเรื่องงานและส่วนตัวบ้าง นะครับ อย่าให้เขาหักโหมเกินไป นะ อันนี้ก็จะช่วยให้เขาอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็มีกำลังที่จะช่วย support เราได้ในระยะยาวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 6 กลุ่มของพนักงานในบริษัทนะ6ประเภทนะฮะที่ทาง McKinsey เขาได้ทำเป็น report ไว้ ซึ่งก็เอามาถูกพูดถึงอีกทีโดยทาง Techsauce นะครับ ต้องขอบคุณทาง Techsauce สำหรับข้อมูลด้วย แล้วผมก็เอามาเล่าอีกทีหนึ่ง ให้พวกเราได้ฟังกันเพลินๆนะครับว่า เอ๊ะแล้วคนที่เรากำลังเจอที่ออฟฟิศนี้เขาเป็นคนแบบไหนกันนะครับ ดังนั้น ไม่มี one size fit all นะครับ วิธีการดูแลลูกน้อง วิธีการบริหารทีม จะต้องปรับตาม character พฤติกรรม mindset ของทีมนะครับ แต่ละวิธีก็แตกต่างกันไป ก็หวังว่าทางท่านผู้นำทุกๆท่านนะที่ฟังอยู่ น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการที่เราจะกลับไปดูพนักงานของเราที่สังกัดกับเราอยู่นะครับ โอเค และนั่นก็คือเนื้อหาของ ajeerang Podcast ใน episode นี้ ขอบคุณที่ติดตามถึงตรงนี้นะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ